เขต 4ครับผมขอนิมนต์ครับ
กราบถวายความเคารพพระเถระพระเถรานุเถระทุกรูปครับ กระผมพระมหาศิลาวุฒิอนุมัชโยครับ จากวัดพระธรรมกายออสเตรีย ก็ทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับผม เนื่องจากหลวงพ่อท่านก็อายุมากแล้ว ท่านก็ตั้งใจนะครับว่า ท่านจะขึ้นมาพูดเอง ท่านก็รอไม่ไหวครับเลย ผมเลยได้ขึ้นมาพูดแทนท่านครับได้รายงานแทนท่านครับ ก็เขต 4ก็ เป็นเขตถือว่าเป็นเขตที่เพิ่งแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ครับ ก็ มีวัดมีประเทศนะครับ มีประเทศอยู่ 6 ประเทศครับผม มีฮังการีมีวัดอยู่ 1 วัดครับ แล้วก็ประเทศเช็กมีอยู่ 1 วัด แล้วก็ประเทศกรีซมีอยู่ 1 วัดครับ แล้วก็ประเทศออสเตรียมีอยู่ 8 วัด แล้วก็อิตาลีมีอยู่ 5 วัดครับผม ก็รวมทั้งหมด 19 วัดครับ ก็การดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ก็ มีการตั้งแต่มีการเลือกตั้งมานะก็ ท่านประธานก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ท่านก็บอกว่า หลวงพ่อก็อายุมากแล้ว <laughs> หลวงพ่อก็อายุมากแล้วครับ ก็ มีประชุมซูมประชุมอะไรเนี่ยก็จะมีเลขาคอยดูแล แล้วก็ ประธานรูปที่ 1 ก็คือ เจ้าวาดวัดธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ครับ พระครูภาวนาวิริยกิจครับผม เป็นประธาน รองประธานครับ เป็นประธานรองประธานรูปที่ 1 ครับ แล้วก็ พระมหาจักรชัยวรัตโยครับ วัดไทยกิชิโน่ครับ เป็น รองประธานรูปที่ 2 ครับผมก็ ส่วนผมเองก็เป็นเลขานุการเขต งานที่ผ่านมาทั้งหมดก็ รวบรวมข้อมูลทำประวัติตามวัดแต่ละวัดแต่ละเขต แต่ละรูปที่อยู่ตามวัดต่างๆ สมาชิกต่างๆก็ เรียบร้อยดีครับ ก็ส่งท่านงานเลขาทุกอย่างราบรื่นดีครับ ก็ผมก็ เขต 4 น้องใหม่ ก็มีประมาณนี้ครับผมกราบลา ถวายความเคารพประมาณนี้ครับ สมกับน้องใหม่เขต 4 ครับผม
สาธุครับ มีทักท้วงว่าตกประเทศสวิตไป 5 วัดนะครับผมเมื่อกี้ครับ